ตัวเกจวัดนะครับสำหรับตัว Fortuner Revo Vigo รถตู้ Commuter นะครับVigo กับ Fortuner ที่ต่ำกว่าปี 2014 ลงมาใช้ไม่ได้ เพราะว่าโปรโตคอลของตัวรถ Vigo และ Fortuner นั้นไม่ตรงกับตัวเกจที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่เกจ LUFI สามารถใช้ได้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเกจ LUFI เนี่ยเขามีโปรโตคอลในตัวเกจเนี่ยเยอะกว่าเกจที่ราคาถูก ในเกจราคาถูกเนี่ยอาจจะมีโปรโตคอล 1 2 3 4 อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า LUFI เนี่ยจะมีโปรโตคอล 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างเงี้ยครับพอเอา LUFI ไปเสียบมันถึงอ่านและรองรับกับรถได้มากหลากหลายรุ่นกว่า แต่ส่วนToyota Revo ที่ถามมาหรือเป็น All New Fortuner ที่ตั้งแต่ปี 15 นะครับแล้วก็ Toyota Revo เนี่ยสามารถใช้เกจได้ทุกรุ่นเลยนะครับทั้งเกจราคาถูกนะครับแล้วก็ตัว LUFI นะครับเพราะว่าทางรถทั้งตัว Fortuner All New กับ Revo All New เนี่ยเขาได้รับการพัฒนาซอฟต์แวร์ในเรื่องของตัวกล่อง ECU นะครับให้เป็นระบบที่ทันสมัยขึ้นกว่ารถ Fortuner ในรุ่นเดิมๆนะครับเกจวัดในปีที่ต่ำกว่า 2014 ลงมาสำหรับรถ Toyota แล้วก็ Vigo ก็คือต้องใช้เป็นเกจ LUFI นะครับถึงใช้ได้แต่ว่าถ้าเป็นเกจวัดทั่วๆไปก็ Revo หรือว่า All New Fortuner ปี 15 ขึ้นไปใช้ได้เลยนะครับ